สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็จะมากินปลาเผากันนะคะ กินส้มตำปลาเผากันค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ปลานิลชุดละร้อยห้าสิบค่ะพี่น้อง ตัวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ส้มตำค่ะ โอ้ยน่ากินมากเลยส้มตำ อู้ใส่มะนาวทั้งลูกเลย มะนาวก็ไม่ไม่บีบ น้ำจิ้มปลาเผาค่ะ โอ้ น่ากินจังเลยนะ ผักค่ะ ผัก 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 ชอบกินผักก็นี่ผัก ปลาเผาค่ะ ปลาเผาก็ส้มตำนะคะ ส้มตำปลาเผา ตบท้ายด้วย น้ำแข็งใสค่ะ <laughs> ยี่สิบบาท มันละลายหมดแล้วพี่น้อง ถือมาละลายหมดเลย อร่อยๆกินด้วยกันนะคะ กินด้วยกันแซ่บๆค่ะ แซ่บๆนะคะ ส้มตำปลาเผาค่ะ ส้มตำปลาเผาอร่อยๆนะคะ ในส้มตำ น่ากินจังเลย อุ้ย ดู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 สีสัน ดูมะนาว อืม เปรี้ยวปากมะนาว น้ำจิ้มปลาเผา อันนี้ก็เมี่ยงปลาเผา นี่ก็ปลาเผานะคะ ร้อนหรือเย็น โอ้ เย็นแล้วพี่น้อง <laughs> เย็นละ เย็นละ ไม่ร้อนละ ร้อนแต่อากาศ ปลาไม่ร้อนตามอากาศเลย กินด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ เอาเอาเอาหนังมันออกหน่อย เอาหนังมันออกให้หน่อยเลย แคะหนังมันออกหน่อย เอาส้อมเนี่ย
เหนียวมากเลยอะ
ส้มตำค่ะ แคะตรงนี้ เออ แหม แคะปลาก็ไม่เป็น อืม เหนียวจริงๆ ปลาสารคาม <laughs> ปลาเผา ปลาเผาสารคามเหนียวจริงๆ <laughs> เฮ้ย เร็ว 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 อืม น้ำส้มยังจะไม่เอาไม่ออกอีก แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำแข็งใส มันละลายหมดแล้วค่ะพี่น้อง เขาไอ้นี่อยู่ข้างในอยู่ข้างล่าง เครื่องมันอยู่ข้างล่าง น้ำแข็งใส ตอนใหม่ๆก็งามอยู่หรอก พอมันละลายไปอยู่ข้างล่างหมดแล้ว ซื้อมาไกล น้ำแข็งใสสารคาม นี่เครื่องมัน เครื่องมันอยู่นี่ กำลังแงะปลาอยู่ <laughs> แงะปลา แงะหนังปลาออก
เออ
ห้านิ้วหยุมโลด หยุมเลย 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 มันหยุมนะ มันหยุมปลาเผากันเด้อพี่น้อง
ทำนี่ละ
อืม เขาเรียกว่าหยุมเลยเนี่ย หยุมออกเลย
เปื้อนเลย
หยุมออกเลย หยุมออกเลยเนี่ย เขาเรียกหยุมออกเลย หยุมปลาเผาออกเลย หยุมปลาเผาเลยนะคะพี่น้อง ศัพท์สมัยใหม่เขาเรียกหยุมเนาะ
แกะค่ะ
ไม่แกะละหยุมเลย หยุมปลาเนี่ย กินด้วยกันนะคะโอ้น่าจะหวานอยู่น่าดู ส้มตำกินส้มตำค่ะส้มตำ ส้มตำปลาเผา อร่อยอร่อย ไม่ต้องกินข้าวละกินสองอย่างนี้ก็พอ แม่จะหยุมปลาเผากินดูดิ อร่อยไหม
อืม
กินส้มตำด้วยกันนะคะส้มตำค่ะ
หวาน
หวานเหรอ น้ำจิ้ม
อืม
ก็น่าจะหวานอยู่หรอกดูสีสันน้ำจิ้ม อร่อยอร่อยค่ะ อืมน้ำแข็งใสก็แซ่บด้วย มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย มันเป็นกินเลยคนละครึ่ง ส้มตำก็ไม่เผ็ดนะ เผ็ดไหมไม่เผ็ดนะ ไม่ว่าส้มตำบ่เผ็ดอะไรนะ ยังไม่จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่ ปลาเผา
ไม่ได้สั่งเผ็ดอ่ะ
ดีแล้วไม่สั่งเผ็ดถ้าเผ็ดแม่ก็กินไม่ได้
นะ
<laughs> เอาพอดีใช่ไหม
ไม่ได้ถามอ่ะ
อืม ตำเลยใช่ไหม
ใช่
นะพี่น้อง แซ่บๆปลาเผา ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ